ลาวเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเห็นมาสัมผัสนะฮะไปให้นักเรียนไปบอกนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยฝากให้เพียงเท่านี้
คุณครูประเทศลาวได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ บอกได้เลยว่านะครับเขาไม่เคยเห็นความเจริญแบบนี้ เขาไม่เคยเห็นความพัฒนาแบบนี้นะครับ สาวครูท่านนี้ตื่นเต้นมากๆครับทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ครั้งแรกที่ได้นั่งรถ MRT หรือว่ารถไฟใต้ดินนะครับ คลิปนี้บ่าวเต้ยพลก็ต้องขออนุญาตจากช่องพี่โบโซล่าเสียงเคนลาวนะครับ ขอคลิปมาเผยแพร่ต่อมานำเสนอต่อนะครับ อยากให้พี่ๆ FC ได้เห็นนะครับว่า สาวลาวหรือว่าคุณครูลาวท่านเนี้ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อได้มาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกนะครับ สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยพล Channel เนาะพี่น้อง เรื่องเล่าในมื้อนี้นะครับบ่าวเต้ยพลจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะ สาวลาวหรือว่าคุณครูลาวท่านนี้นะครับ มาเมืองไทยเป็นครั้งแรก เขาจะพูดคำไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
จะได้ขี่รถไฟได้เท่แล้ว มาแล้วมาแล้ว
คือตอนนี้จะพาครูอ้อกับครูเกียร์มา นั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน มาสัมผัสนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ ครูเกียร์เคยนั่งรถไฟฟ้าบ่
นั่งรถไฟฟ้า เคย
อยู่ไส
อยู่ลาวแต่บ่เคยขี่รถไฟฟ้าอยู่ไทยจักเทื่อจะไปลองทำดู
ลองเบิงลองเบิงเอาครูเกียร์ครูออขึ้นบันไดเลื่อนหรือลงบันไดเลื่อนต้องทิศฟังทางด้านขวาเด้อ จับราวบันไดพร้อมเด้อ ครูออครูออเป็นไก่ครูเกียร์เด้อ มื้อนี้มามื้อนี้ต้องได้เที่ยวต้องได้เบิ่งอีหยังหลายๆอย่างเด้อครูออ ครูเกียร์เสียนอีหยังเนาะลงไปด้านล่าง
เข้ามาในรูมปุ๊บเย็นปับเลย
มีครั้งแรกจริงๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับครูท่านนี้นะครับ
เข้ามาถึงที่ปุ๊บเย็นปับเลยอากาศดีดี
ใต้ดินเด้เนี่ยครู
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้มาเที่ยวเมืองไทยนะ
ใต้ดินเย็นเย็น เดี๋ยว อันนี้เราจะเข้าไปที่ อันนี้เราจะเข้าไปฮอตไส้บนนี้ บนจะเข้าไปฮอต
เขาจะไปใต้ดินเด้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ห้องใต้ดิน แล้ว
รถไฟใต้ดิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้คู่เกียร์ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ทุพพลภาพ
อ้าว มีอีกคันอีกน่ะ ไปเนี่ยไปใช่ต่อ ไปใช่ต่อ
โอเค เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
ลงไปนี้อีกอ่ะ
ชิดฝั่งขวาเลยครูเกียร์
ไปไม่ถูกนะครับ
ก็อยู่เลิกแท้ ก็มาอยู่เลิกแท้อยู่เลิกเลิกเนาะไปอีกซันอีกน่ะ ตื่นเต้นมากเลย
จังซี่ดีบ่ ดีบ่ครูเกียร์
อันไหน
ตอนไปบ่ฮู้
น่ะ
ก็บ่ฮู้เด้คือว่าเรื่อง
อันนี้สำหรับผู้พิการ
อ๋อ
เอาครูเกียร์
อันนี้อ่ะอันนี้ใส่เห็ดเนี่ย
สำหรับผู้พิการ ผู้ที่พิการทางสายตาเด้เดินมา มาฝั่งนี้ครูเกียร์
ใต้ดินได้เกียร์
ไปใต้ดิน อลังการเนาะ เป็นอย่างนี้
ยังมีอีก
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครูอ๋อ ไปซื้อตั๋วไปสามย่าน ไปซื้อตั๋วไปสามย่าน เดี๋ยวจะให้ครูไปซื้อปี้ไปซื้อปี้ เอาฟังนี่ฟังนี่ครูเกียร์เอาจะให้ครูเกียร์ไปซื้อเด้อ
ลองเกียร์
คนนี้ได้
เอาคอยฟังนี่ทางเขา แมน อันนี้นะทำอย่างนี้นะ แปะ ปึ๊บ ป่ะ โอ้โหเป็นเอาไงเนี่ยฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ เอา ครูเกียร์ ครูเกียร์ โลกมาในสภาเทนอีกอย่างแน่เบิ่งก่อน
อันที่เห็นหมอ โอ้มีศิลปะ ลวดลาย ศิลปะลวดลายเอ้าอยู่ในนี้ก็ยังเป็น สวยมากเหมือนในเหมือนศิลปะลวดลาย นวัตกรรม
เหมือนในหนังเลยนะ
ในหนัง แล้วก็
หนังช่อง7อ่ะ
เหมือนในหนัง
วรรณคดีอ่ะ
วรรณคดีที่นี่ก็มีลายสวยๆที่หมายถึงบ่งบอกถึงศิลปะ แล้วนี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราไม่เคยมีอ่ะทำไมเอาตังค์ซื้อได้
ยังเนี่ย
เหมือนช็อกโกแลต
ออริโอออริโอ
อันนี้เขาเรียกว่าไงล่ะ
อันนี้คือเป็นชิป
ชิปอ๋อชิป
ชิปสำหรับแตะตรงทางเข้า แต่ถ้าเกิดเป็น BTS ก็จะเป็นบัตรแข็ง
อ๋อ แต่ไม่ถูก เห็นบ๊อบ
ไปเดี๋ยวเราจะลงมาเลื่อนไปชานชาลาเลยนะ
ไปที่ไหนต่อตอนนี้
ไปรถไฟใต้ดิน
ไปนี่อีกเหรอ
นี่เกียร์
อ๋อใต้ดินอยู่ลึกมาก
ไอโป้น้องยังมีอยู่
อ๋อเก็บไว้อยู่
เก็บไปอยู่นะเกียร์ มาสุดก่อนนะ
ไป ครูเกียร์ตอนนี้เฮาอยู่ที่ใต้ดินกันแล้วเด้
เอ้ายังมีอีกอ๋อ
ยังมีอีกอ๋อว่าซั่น
มันยังมีอีก
คือเราต้องขึ้นบันไดอ่ะลงบันไดต้องทิศฝั่งขวาเลยครูเกียร์เพื่อผู้อื่นในการใช้ในการเร่งรีบเอ้า
ขวาอย่างเดียว
เราต้องเอาระเบียบฝั่งนี้
อ๋อ
ลงไปด้านล่างครูเกียร์จะได้เห็นรถไฟฟ้าแล้วเด้
ไอโบ
ฮะ
บ่ค่อยเป็นบันได ขึ้นแล้วขึ้นอีกแล้วก็ยังบ่เป็น
วันนี้ได้เจอครูออนะครับมี FC ทักมาว่าให้ ว่าครูออจะมาสิ้นเดือนนี้มาสั่นเนี่ยฮะมาอีหลีตัวนี้
มาอีหลีเลย
ตอนนี้เราก็จะเห็นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับ
โอ้ครูเกียร์ครูเกียร์ครูเกียร์ให้ทุกคนได้ชม ได้เห็นแล้ว เห็นแล้วบอกครูเกียร์
เป็นจังไดรถไฟฟ้าใต้ดินคือกับรถไฟความเร็วสูงลาวจีนบ่
มันต่างกัน
เอาจากใจต่างกันหม่องไหนคู่เกียร์อยากคู่เด้
ต่างกันบ่ต่างกันเพราะว่าอันรถไฟลาวจีนน่ะนะเขาจะขี่อยู่หน้าดิน <laughs> แล้วก็ผ่านอุโมงค์ไปตึ๊ดๆอันนี้ทำไมเข้ามาลึกจัง
เข้ามาลึก
เข้ามาสี่ชั้น
สี่ชั้น
คันจนเข้ามาฮอตสี่ชั้นคุณจึงมาเห็นรถไฟสมกับคำว่ารถไฟใต้ดินขนาดเลย
รถไฟความเร็วสูงเพิ่นจะมีชิปแบบนี้บ่
บ่มี
มีแบบใด
อะเขาซื้อปีแล้วก็เข้าแล้วก็จะมีพนักงานเช็คเช็คเช็ค ก่อนเขาจะเข้าต้องมีพนักงานบริการเขาออกต้องมีพนักงานบริการไงแต่ที่นี่อ่ะทำไมอ่ะมีนวัตกรรมใหม่มากเลยต้องใช้ตัวนี้เป็น
ใส่
ใช้ช็อกโกแลต
อันนี้ อันนี้คือตัวต้องบริการเราเท่านั้น ถ้าไม่มีอันนี้เข้าไม่ได้ออกไม่ได้ <laughs> มีพนักงานบริการเลย
ครูเกียร์ครูอ๋อเวลาเราลงมาสังเกตเด้อเขาจะไปใส่เห็นบ่จะมีป้ายบอกเด้ แล้วก็จะมีลูกศรชี้ มีลูกศรชี้เราจะไปไหนถ้าครูเกียร์จะไปห้วยขวางก็จะลงแถวแถว พระรามเก้าหรือว่าจะนี่ห้วยขวาง BL 18นั่นเห็นไหมห้วยขวางที่ครูเกียร์อยู่นะ แล้วก็สามารถกลับไปโดยไม่ต้องนั่งแท็กซี่เด้
แม่น
โอ้
นี่รถไฟ
ใส่เกียร์ อู้ทางพี่ทางพี่ทางพี่เกียร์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 ทางพี่
นี่ ฟังซ้ายฟังซ้าย
อ๋ออันนี้ก็มี เอาฝั่งนี้ก็มีเหรอ
มี
คิดจะมีแค่ฝั่งเดียวอ่ะ
รถไฟเด้
อ๋อ
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วคนร้ายหลายบริการก็ คักมากเลย แบบสะดวกสบาย
<laughs> สาวเกียร์นะครับผู้เกียร์เพิ่นได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะเห็นรถไฟใต้ดินนะครับนะฮะ ครูเกียร์ เชื่อแล้วบ่ว่าประเทศไทยมีใต้ดิน
เสื้อ มีใต้ดินแล้วก็คือว่าได้ยินเข้ามามีใต้อย่างก็อันเข้าว่าเห็นในหนังเห็นในหนังที่เป็นอุโมงค์แล้วก็มีสัตว์ทะเลอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ๋ออุโมงค์ใต้ท้องทะเล
อ๋อเห็นในหนังแต่ตอนนั้นยังไม่เคยมาเห็นเลยตัวนี้คือมีจริงนะ
นี่ครูเกียร์เบิ่งพื้นนี่พื้นนี่ ใสแวววาว เหลื่อมปานกระจก
เลื่อมอีหลี
เห็นขี้ฝุ่นบอก
บ่มีขี้ฝุ่นเลย
พอมีขี้ฝุ่นเลย
มีขยะบ่
บ่มีเด้อบ่มีเด้อสะอาดสะอาดเชิญทุกคนมาสัมผัสกันได้เลย
เอ้ารอครูเกียร์นั่งรถไฟก่อนตอนเฮาขึ้นไป ขึ้นแล้วก็ไป
เขาจะไปใส่ไปใส่
บรรยากาศของ รถไฟมาแล้วครูเกียร์ ครูอ้อ รถไฟมาแล้ว
ใกล้ถึง จะได้ขึ้นรถไฟแท้ๆแล้วไปเบิ่งนำกันเลยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้ขึ้นรถไฟแท้ๆแล้ว
บุญบุญบุญ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าครูเกียร์อยู่ในรถไฟอย่าเสียงดังเด้อ เพราะว่าอยู่ในที่ชุมชนเด้
โอ้แม่นโอ้ลืมบอก เกีย
เราอย่าเสียงดังและเราห้ามถ่ายคลิป
อย่าอู้เบ้าเด้อ
ห้ามถ่ายคลิปในที่ชุมชนเด้อเอาเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปตอนลงเนาะ ไปครูเกียร์
มีบางคนมี อยากถ่ายรูป
สถานีต่อไป สถานีสามยอด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย สามย่าน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สามย่าน
สามย่าน Station. Please mind the gap between train and platform.
เดี๋ยวยืนรอรถไฟไปก่อนเห็นรถไฟก่อน
โอ้
ชมรถไฟก่อน
ก็คือไปจักสั้นหวะเนาะยังมีอีก
เดี๋ยวเราจะรอชมรถไฟวิ่งไปก่อน
รถไฟมันยาวเนาะ ยาว
โบกรถครูเกียร์โบกรถในเรื่องเพิ่นมาจอดเด้เอาหยอกหยอก หยอกหยอก
มันไม่ มันยาว
บอกสียาว
ยาวประตูงูเลย
ยาวบ่
ยาวยาวประตูงูเลยพญานาค ปันพญานาคไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเขาจะมาขี่
ปั่นพญานาคไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวกลับมาเขาจะมาขี่บ้านเลย ให้ได้สัมผัส
เราจะมาฝั่งนี้ครูอ้อฝั่งนี้กัน
เราจะขึ้นทางไหน
เราจะไปทาง อีกสถานที่หนึ่งที่อยากพาครูอ้อกับครูเกียร์ไปเด้
เมื่อคุณออกจาก
ทาง อีกสถานที่หนึ่งที่อยากพาครูอ้อกับครูเกียร์ไปเด้ เห็นปะ ประตูยาว
ในเรื่องที่ยาวเนาะ
ฮะ
ในเรื่องนี้ก็ยาวยาว
ไปเรื่องนี้นะ
ยาวสุดเลยบ่เคยเห็นยาวสำนี้มาก่อนเลย
สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นปะครูเกียร์เฮา
เคยเห็นแต่เรื่องสั้นๆก็ยาวกว่านี้นะ
ใส่ละชิปปี้
มันอยู่นี่
ไป แต่ออกต้องเข้าแถวสั่งไม่ได้แล้วอย่าไปแซงคิวเพิ่นเด้อครูเกียร์
แซงคิวเดินหลัก มาเลย อันนี้ตู้นี่เขาใส่เฮ็ดหยังตู้นี่
ใส่ เป็นเครื่องบันทึกส่วนลดว่าซั่นนะ
อ๋อ
สำหรับผู้ที่มี บัตรส่วนลดนะ
อ๋อ
หาอีหยังแหละครูอ้อเกิดเรื่องแล้ว
เรื่องแล้ว เอาไว้ใช้
หาโอริโอ
หาช็อกโกแลตเธอไปไว้ใส่
หาช็อกโกแลต
มันมาทอดในลึก
อ๋อเห็นแล้วบ่ ห่วย
ช็อกโกแลต
สำคัญเลยเนี่ย
ซอสช็อกโกแลต
ปะ
ไปไว้บน
อย่าเฝ้าใส่เด้อ
ดูฉันทำ
ไปทางนี้ละ นี่คือความทันสมัยของเมืองไทยครูเกียร์
ครูเกียร์บอกว่า
เดี๋ยวครูเกียร์ เดี๋ยวอีกต่อไปคลิปหน้าบ่าวโบสิพาครูเกียร์ไปเบิ่งสิ่งที่ครูเกียร์อยากเห็น และก็บอกให้เลยว่ามหัศจรรย์เนาะ
เราจะไปเบิ่งสิ่งที่ครูเกียร์อยากเห็นไหนไอ้บอกว่า
ไป สิ่งที่ครูเกียร์อยากเห็นพี่น้องเอ้ยฝากรับชมคลิปหน้ากันแล้วกันเพราะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ยาวแล้วเนาะฝากรับชมครูลาวเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเห็นมาสัมผัสนะฮะไปให้นักเรียนไปบอกนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยฝากให้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง
ชมคลิปจนจบกันแล้วเนาะพี่น้องคิดเห็นอย่างไรนะครับกับสาวครูนะครับมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเพราะว่าไม่เคยเห็นความอลังการหรือว่าความพัฒนาของประเทศไทยได้เห็นแต่ในทีวีได้เห็นแต่ในละครในหนังเนาะก็เป็นครั้งแรกของสาวครูท่านนี้นะครับพี่ๆ FC คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบโปรทีมบอป้าบ่าวเตยพลเนาะพี่น้องเนาะขอบอกขอบใจนะครับ ถ้ามาคลิปนี้เนาะพี่น้องกดไลค์นะครับอยากดูคลิปต่อไปกด sub นะพี่น้องเนาะ support บ่าวเตยพลพี่น้องกดอย่ากดข้ามโฆษณานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไปเบิ่งคลิปเต็มได้เนาะพี่น้องเนาะช่องบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวนะครับสำหรับวันนี้บ่าวเตยพลขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ